ชื่อมั่นในเรื่องผลิตภัณฑ์แปลว่าอะไรสินค้า Never Die ค่ะสินค้า Never Die ขายต่อได้แบบยาวๆ
อืม
เราก็มีความเชื่อมั่นในเจ้าของแบรนด์เนาะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่
เจ้าของแบรนด์ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม
ไม่เคยปล่อยมือใครเราสังเกตจากอะไรเพราะเวลาเกิดปัญหาบอสไม่เคยปล่อยมือใครตอนที่มีปัญหาเรื่องสเปรย์บอสโทรทันทีกริ้งกลางทันทีนั่นคือใจของเจ้าของแบรนด์ความสุดยอดของเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ปล่อยมือใครสินค้าดีนะคะมีผลลัพธ์สินค้ากินแล้วสามารถส่งต่อคนเก่าซื้อซ้ำนะคะคนที่กินไปแล้วกลับมาขอบคุณว่าเขากินแล้วดี ดีขึ้นทุกเรื่องครอบครัวเขาดีขึ้นทุกอย่างเขาดีขึ้นสองข้อนี้เป็นหัวใจหลักที่ทำให้มั่นใจว่าเราสามารถจะทำธุรกิจกับแบรนด์นี้ได้แบบยาวๆ
อืม
ข้อที่สามคือคุณต้องมั่นใจในตัวเองคุณจะออกจากงานน่ะแล้วคุณไม่มั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่า ต่อให้เจ้าของแบรนด์ดีแค่ไหนสินค้าดีแค่ไหนคุณทำไม่ได้แต่เพราะพี่ลุงคิดว่าฉันลุยไปกับแบรนด์นี้ไม่ว่าแบรนด์นี้จะเจออะไรยังไงพี่ลุงยังยืนอยู่มาตั้งแต่ปีหกสิบยันปัจจุบัน นั่นคือความเชื่อมั่นในตัวเองว่าพี่ทำได้ เพราะฉะนั้นการออกจากงานถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราไปได้ยังไงก็รอดทุกคนนะไม่ใช่ต้องคาดหวังว่าเฮ้ยเจ้าของแบรนด์ต้องมาอุ้มฉันสินค้าต้องมาอุ้มฉันไม่ค่ะมันอยู่ที่คุณเลยถ้าคุณมั่นใจแบรนด์คุณมั่นใจเจ้าของคุณมั่นใจผลิตภัณฑ์ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณทำได้คุณออกมายังไงก็ไม่อดตายค่ะเพราะคุณมั่นใจในตัวคุณนะอันดับหนึ่งเลย